สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเจอกันวัน นี้เรามาเรียนใบงานคณิตศาสตร์นะคะคำชี้แจงของคุณครูวันนี้คือให้เด็กๆเติมเลข 1 ถึง 20 ลงในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูมีตัวเลขให้อยู่แล้ว แต่บางตัวที่ยังไม่มีให้เด็กๆเติมให้เรียบร้อยนะลูก มีตัวเลขตัวอะไรคะ เลขอะไรคะ เลข1นะ พร้อมกันค่ะ เลข1 2 ช่องที่3มีตัวเลขไหมเอ่ย ไม่มีตัวเลขให้เด็กๆเติม ตัวเลขลงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะดูนะคะ คุณครูจะเขียนให้ดูก่อนเด็กๆเขียนได้ไหมเอ่ย เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเรามานับตัวต่อไป 3แล้วอะไรลูก 3แล้ว 4 4ของคุณครูมีให้แล้ว ช่องต่อไปเลขอะไรคะ เลข5ให้เด็กๆเขียนลงไปค่ะ เลข5ไม่สวยก็ พยายามให้เขียนให้สวยนะคะเด็กๆค่ะ ตัวต่อไป5แล้วอะไรคะลูก 5แล้ว6 6แล้วอะไรคะ 6แล้ว7นะลูกนะ7 7แล้ว8 8อะไรคะ 8แล้ว9นะลูกนะ9แล้ว10 10มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ เลข1กับเลข0 11มีเลข1กับเลข1 12มีเลข1กับเลข2 13มี1กับ3 14มี1กับ4 15มี1มี1กับ5นะลูกนะ1กับ5 16มี1กับ6 17มี1กับ7เลข1ค่ะ กับเลข7ค่ะ18มี1กับ8 19มี1กับ9 20มี2กับ0ใครเขียนไม่ทัน มีไหมคะ เรามาทบทวนนับ1ถึง20กันใหม่นะลูกนะ นับตัวแรกค่ะ ตัวแรกคืออะไรคะ 1ตัวที่2 อันนี้ 3ใครยังไม่เขียนเลข3ลงไป 3อะไรละ 3แล้ว 4 4แล้วอะไรคะ 4แล้ว 5 5แล้ว 6 6แล้วอะไรคะ 6แล้ว 7 7แล้ว 8 8แล้ว อะไรลูก 9 9แล้ว 10 10มี1กับ 0 11มี1กับ 1 12มี1กับ 2 13มี1กับ 3 14มี1กับ 4 15มี1กับ 5 16มี1กับ 6 17มี1กับ 7 18มี1กับ 8 19มี1กับ 9 20มี2กับ 0โอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยวันนี้พบกันแค่นี้ บายบายทำให้สวยงามนะคะ